<laughs> แล้วช่วงนี้ทำงานอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้วใช่ไหมเออใช่เราก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันค่ะค่ะถ้ามีข่าวอะไรเกี่ยวกับเปิดประเทศแล้วเราจะบอกให้นะ <laughs>
โอเคโอเคแล้ว รถไฟจีนลาวไม่รู้ว่าคนจีนเดินทางมาเที่ยวได้หรือเปล่าหรือว่ามีคนมาเที่ยวไหม
ยังไม่ได้หรอกเพียงแค่มีของส่งออกไปมีของเข้ามาแต่ว่าคนเดินทางไปเที่ยวอย่างนี้ไม่มีเลยตัวนี้เขายังไม่ให้ออกเลย
แล้วตอนนี้หยุนหนาน เป็นไงบ้างระบาดเยอะไหมหรือยังไง
แต่ต้องตรวจว่าอืม ว่ายังไงอะ核酸检测นิ้วอะไรนะตรวจนิวเคลีย ไม่รู้อะภาษาไทยพูดอะไรเริ่มแล้วอะ เขาต้องตรวจก่อนว่ามันเป็นบวกหรือลบค่ะ ยูนนานก็มีค่ะแต่อยู่ที่ชายแดนค่ะ ตอนที่ธีรดาอยู่ตรงนี้ไม่มีค่ะตรงนี้ยังไม่มีเลย ที่อื่นเยอะขึ้นเราก็รู้สึกกลัวเหมือนกันค่ะแล้วก็ใส่แมสทุกวันเลยเหมือนกันนะ
โอเคต้องดูแลสุขภาพตัวเองกันช่วงนี้ อยากไปเที่ยวมากเลยเดี๋ยวถ้ามีข่าวดี จะเปิดประเทศเมื่อไหร่หรือมีข่าวอยากไปเที่ยวเมื่อไหร่ส่งข่าวบ้างนะอยากไปเที่ยวจีนมากตอนนี้
<laughs> แล้วช่วงนี้ทำงานอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้วใช่ไหมเออใช่เราก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันค่ะค่ะถ้ามีข่าวอะไรเกี่ยวกับเปิดประเทศแล้วเราจะบอกให้นะ <laughs> รอไม่ไหวแล้วใช่ไหม
รอมาหลายเดือนหลายปีแล้วหลายปีแล้วยังทำงานอยู่ที่ไทยอยู่เลยยังไปไหนไม่ได้เลย